ฝันคนสุดท้ายของคืนนี้แล้วจะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจาก V1 น้องนัทครับสวัสดีครับ นัทผอมลงไปป่ะลูก
ไม่นะครับกินไอติมเยอะมากเลยครับ <laughs> ครับ
กินไอติมเยอะมาก อ๋ออ้วนขึ้นเหรอหรือยังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
คิดว่านะครับ ขึ้นมานิดหน่อยครับขึ้นมานิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเท่านั้นเองอาจจะเป็นเพราะว่าใส่เสื้อสีเข้ม
อ๋อครับ
ทำให้ดูตัวสลิมลงไปนะครับอาจเลยมองเห็นว่านัทดูจะผอมลงไป
ครับ
นัทได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าห้องของฝ่ายชาย
ใช่ครับ
ซึ่งเท่าที่ติดตามดูอาว่านัททำได้ดี
ขอบคุณมากครับ
นะครับทำได้ดีมากเลยก็อยากให้พูดถึงเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านว่าแต่ละคนเป็นยังไงเหมือนที่อาได้ถามอิงมาแล้วนะครับ
ครับ
ใครซนที่สุดอ่ะ
ซนที่สุด
ฝ่ายชายนะ ผู้หญิงน้องพระแพงก็รับไปแล้ว
เออเอาเป็นโจ้แล้วกันครับ
โจ้เซนที่สุดเหรอ
ครับ <laughs> โจ้จะชอบหยอกล้อคนอื่นเล่นแล้วก็แบบจะเป็นพวกแบบบ้าพลังอะไรนิดหน่อยอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็น
นี่ อ๋อมี ลดลงไปแล้วบ้าพลังลดลงไปหน่อยแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
แต่ก็ยังซนที่สุดอยู่ดีแล้วใครเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากที่สุด
ครับใช่ครับ น่าจะเป็นน้องแจ็คครับคือเขาเป็นคนที่แบบ
น้องแจ็ค
มีระเบียบวินัยในตัวเองถึงแม้ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยครับจะทำอะไรเป็นเวลามาก
เนื้อสัตว์ก็ไม่กินเนาะ คนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใครพัฒนามากที่สุดอ่ะ
<laughs> พัฒนามากที่สุด
เรียกว่าขยันเอาว่าขยันแล้วกัน
คงต้องเป็น ให้สองคนแล้วกันครับให้ทั้งมิวสิกทั้งตีเลย
อ๋อทั้งมิวสิกทั้งตีเลยนะครับ
เพราะเขาเจอโจทย์ที่ยากมากทั้งคู่มาแบบ2 อาทิตย์ต่อกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับทั้งสองคนเลยนะครับถ้าอย่างนั้น พูดถึงตัวเอง
ตัวเอง
นะครับน้องนัทมาอยู่นี่3 สัปดาห์แล้ว
ครับ
มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรามากขึ้นมีอะไรที่เราได้รับไปจากบ้าน Academy Fantasia มากขึ้น
มีมากมายนะครับอย่างแรกสุดคือคงจะเป็น ความมั่นใจนะครับ
ครับสำคัญมากนะ
ในตัวเองแล้วก็ในความฝันของตัวเองครับว่า คือตอนนี้แน่ใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจะทำอะครับ
ครับ
พอมาอยู่ตรงนี้แล้วแบบได้ทำหลายๆอย่างร่วมกับเพื่อนๆทุกคน
โอเคครับ
มันสนุกมากครับ
ครับเราจะเป็นกำลังใจให้กับน้องนัท V1 ครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
คุณเล็ก หรือคุณธานินทร์ อินทรเทพ ท่านได้คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงลูกกรุงมาเป็นเวลากว่า 40 ปีนะครับ ในยุคกลางๆ เพลงประกอบภาพยนตร์ไทยมากมายหลายเรื่องทีเดียวนะครับเป็นเสียงของท่านทั้งนั้นเลย เพลงทำบุญด้วยอะไรเป็นเพลงที่มีเนื้อหาชมความงามที่หญิงสาวในยุคนั้นลงความเห็นว่า ฟังเสียงคุณธานินทร์แล้วอดเคลิบเคลิ้มตามไปด้วยไม่ได้เลยสำหรับเพลงนี้ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยอาจารย์พยงมุกดาศิลปินแห่งชาตินะครับและวันนี้ผู้ที่จะถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้เราฟังก็คือนักล่าฝัน V1 ครับคุณณัฐ ศักดาทร
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริมเพราคงถวายมะลิไหว้พระ วันนาจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดึงซอยจากดาวกระพริบพร่างพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจเธอคงได้พรสี่ประการอายุวันนาสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริมเพราคงถวายมะลิไหว้พระ วันนาจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดึงสอยจากดาวกระพริบพร่างพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจเธอคงได้พรสี่ประการอายุวันนาสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลงผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริมเพราคงถวายมะลิไหว้พระ วันนาจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดึงซอยจากดาวกระพริบพร่างพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจเธอคงได้พรสี่ประการอายุวันนาสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง
นัท V1 ครับ เชิญครูตาลครับ
วันนี้ก็เป็นการล่าฝันครั้งที่3นะคะ ความเข้มข้นในการล่าฝันของแต่ละคนก็จะเพิ่มมากขึ้นทุกที ทุกคนก็จะเริ่มมองหา อาวุธที่ตัวเองถนัดนะคะ หยิบมาใช้อย่างชัดเจน แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่นัด เลือก แล้วก็เลือกอาวุธที่ถูกต้อง แล้วก็ นำออกมาใช้ได้อย่าง มีความคล่องแคล่วนะคะ คือภาพของนัทที่ร้องเพลงมันชัดขึ้น เต้นชัดขึ้นนะคะ แต่ว่า ก็นิดนึงจะต้องระวังในการแสดงนะคะ มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปปรับปรุงใช้นะคะ แต่เห็นแล้วว่า หนูมีอาวุธแล้วล่ะที่จะมาล่าฝันในเวทีนี้นะคะ ก็ขอให้ขัดเกลารับอาวุธให้คมกริบในตอนต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญอาจารย์วิรัตครับ
ครับ <coughs> การร้องและการแสดงออกก็ ดีแล้วนะฮะสนุกสนานสมกับจังหวะของเพลงดีแล้วนะครับ การ สื่อสารกับผู้ชม ก็ดีนะครับ ตินิดนึงการใช้คำการออกเสียงเนี่ยควรให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึงครับ ไหนๆจะเป็นคนสุดท้ายแล้วขออนุญาตฝากถึง นักร้องทั้งหมดทั้ง12 คนเนี่ยนะครับ ว่า อยากให้ฝึกฝนเพลง อมตะเช่นนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าเพลงพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นศิลปะนะครับคนแต่งทำนองก็แต่งได้อย่างสละสลวยมีความเป็นไทย คนที่แต่งเนื้อร้องก็ใช้คำที่ ละเมียดละไมมีความสวยงามภาษาสวยงามมีสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสอักษรสัมผัสสระนะครับ ฝึกเพลงพวกนี้ไว้นะครับถ้าคุณร้องเพลงพวกนี้ได้ดีๆการเอื้อนดีๆแล้วเนี่ยคุณจะร้องเพลงอะไรคุณก็ร้องได้ ไม่ต้องกลัวใครเขาจะว่าเชยหรือว่าน้ำเน่าอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องภาษาไทยก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เรามีภาษาของเราเองเราควรจะภูมิใจในภาษาของเราเองนั้นออกภาษาไทยให้ชัดเจนครับ
ขอบคุณอาจารย์วิรัตมากครับ เชิญคุณสุเมธครับ
เขาเรียกว่าไปตักบาตรกับสาวมาแล้วแถมมาได้พรจากพระด้วยนะครับนะฮะก็เป็นคำสอนที่ใช่เลยนะฮะก็จริงๆก็อยากจะบอกน้องๆไว้หลายๆคนเลยนะฮะว่าจริงๆพี่มาทุกวันนี้ได้เพราะว่าเพลงเก่า หัดเพลงเก่าแล้วพอมาเจอเพลงสมัยนี้สบายมากเลยนะฮะ น้องนัทใช้เวทีได้คุ้มมาก นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นคนเดียวในที่นี้ที่ใช้เวทีได้คุ้มที่สุดเลยนะฮะเวทียิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ใช้พื้นที่ได้คุ้มมากแล้วก็เป็นการแสดงที่เรียกว่าเป็นโชว์ได้เลยนะฮะคนหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าเสียอย่างเดียวร้องเร่งจังหวะไปนิดอาจจะเป็นการเร่งที่มาจากการเต้นก็ได้ซึ่งก็ถือว่า ยังไงก็แล้วแต่ถือว่าแจ๋วฮะใช้เวทีได้คุ้มมากแล้วก็เป็นการโชว์ที่ดีครับ
ขอบคุณครับนั่นคือน้องณัฐ V1 นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับนักล่าฝันทั้ง 12 คนได้ออกมาแสดงความสามารถเพื่อให้คุณได้เชียร์เขา